วันนี้มาสุ่มคอมโบไปเล่นกับทางบ้านดีกว่าจะได้ตัวอะไรคริมสันการูด้า160 บิดบราวสไปโอเคเลย ตัวแรกก็จะเป็นคริมสันการูด้า160 บิดบราวสไปนะครับ โอ้โห ต้องมาเจอกับตัวตึงอย่างชาร์สเกล450 บิดโลรัช ไม่อยากเชื่อชาร์คสเกลแพ้ครับ ต่อมาจะเป็นเฮลไซ450 บิดรัชของคุณไฮคาริ คริมสันการูด้าแพ้ไปครับ ต่อมาจะเป็นไดโนเสาร์160 บิดเค รอบนี้บิดเคค่อนข้างโดดเลยนะครับ ไดโนเสาร์แพ้ไป ต่อมาเพกษัตริย์บาท M85 บิด UN ไม่มีนะครับ ใส่เกียร์นิดเดิลไปให้ เพกษัตริย์บาท burst ไปแบบนิ่มๆครับ ต่อมาเป็นด่านมาสเตอร์560 บิด E ด่านมาสเตอร์บิด E แพ้ไปครับ ต่อมาเป็นด่านแดกเกอร์660ไซโครน ด่านแดกเกอร์แพ้ไปเพราะ dash จนหมดแรง ผู้ชนะเฮลไซ450 บิดรัช